Yeah, yeah. Maybe twice if you cool. <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราบ่มีไกด์กูไปเองนะผม วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ยักษ์
วันนี้นะครับเราอยู่ที่งานประเพณีปักธงชัยนะครับ อยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมบริเวณที่เราอยู่ข้างหลังเราครับคือ
โรงพยาบาลสมเด็จไปค่ะ
อนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับหรือว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะครับ ที่ชาวบ้านนครไทยเรียกนามกันมานะครับผม อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ในงานพิธีนะครับ ผมงานบวงสรวงอ่าของพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับภายในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็มีการจัดแสดงสินค้านะครับอาออกบูธต่างออกงานต่างร้านค้าต่างๆนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ครับ
ว่าจะยิ่งใหญ่ตระการตาแค่ไหนครับผม
ไปไปกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลา
再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我有不愁。你的衬衫靠着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱。
ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในบรรยากาศขบวนนะครับผมเพื่อพระเกียรติของแต่ละตำบลนะครับผมในแต่ละตำบลนะครับนายกเทศมนตรีนะครับ ของแต่ละตำบลเนี่ยก็จะเป็นพ่องานนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า ผู้นำขบวนนะครับ ในแต่ละตำบลนะครับ ผมข้างหลังผมนี่รู้สึกว่าจะเป็นตำบลน้ำกลุ่มนะครับตำบลน้ำกลุ่มเราไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ
你的衬衫靠着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。
啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。啦啦啦啦啦，你蓝色衬衫帅得疯狂。啦啦啦啦啦，每天不一样，是爱的形状。再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我有步骤。你的衬衫靠着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要借落脚一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我有步骤。你的衬衫靠着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要借落脚一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦。
ถึงเขาช้างล้วงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน
บนไหน
ฮะ <laughs> บนไหนอะก็บนเขาไหมมันจะไปไหนอะ
หลุดได้หมด
หลอนเนี่ย
หลุดได้
再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我又不愁。你的衬衫靠着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪。
แอมโมเนียไหมจ๊ะ
闻到花香，啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。
เราเพิ่งจะเดินขึ้นทางขึ้นมายังได้แค่กิโลเดียวเองเหลืออีกสองกิโล เมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะครับ คือขบวนของธงนะครับธงทั้งสามผืนนะครับ ผมอ่าที่เขานำไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นธงชัยนะครับ ที่ทอขึ้นจากชาวบ้านนะครับ ในแต่ละตำบลนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับนายอำเภอเหล่าผู้นำแต่ละตำบลนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วทุกคนเหนื่อยกันแค่ไหนนะครับ ไปเชิญเลยครับ
你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪。
ถึงไหนแล้ว
ถึงประตูครับ
ประตูอะไรพูดให้จบ เอ้า
เท้า
เอ้าประตูมะพร้าว
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงเขาฉันเพลแล้วครับ อีกประมาณสามร้อยเมตรจะถึงเขาช้างล้วง
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงเขาลูกที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเขาฉันเพนนะครับ แล้วบริเวณด้านหลัง ตรงนี้เลยนะครับ ทางนี้ตอนตอนนี้ผู้ว่านะครับ แล้วก็ทางพระสงฆ์ทางนายอำเภอกำลังทำพิธีอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการเลี้ยงเพลพระบริเวณด้านหลังนี้ครับ ข้างหลังนี้จะเป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าข้างหลังเนี่ยเป็นบรรยากาศยังไงนะครับ
ไป
再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我又不愁。你的衬衫靠着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪。
随时闻到。
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาถึงเขาลูกที่สองแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เขาลูกนี้ชื่อว่าเขาย่านไฮนะครับผม
เขาย่านไฮ ใช่ครับ
ก็เราใกล้จะเป็นความเป็นจริงแล้วครับ บรรยากาศข้างในนะครับผู้ว่าและนายอำเภอกำลังปักธงนะครับธงผืนที่สองอยู่นะครับผม
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ
ไป ดูไงดีกว่า
อ่าทางด้านในดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าวิวจะสวยแค่ไหนนะครับผม เชิญมาเลยครับ
下楼，催也许没用，我又不愁。你的衬衫格调危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜。
เอาแล้วนะครับอ่าที่ผมถืออยู่นี้นะครับเขาเรียกว่าธงอาธงปักธงชัยนะครับผมและนี่เป็นธงผืนสุดท้ายนะครับ ที่ทางผู้ว่านะครับ จะเอานำขึ้นไปปักที่บนเขาช้างล้วงนะครับ เป็นเขาลูกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่เขาช้างล้วงเนี่ยวิวจะสวยแค่ไหนบรรยากาศจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ครับเป็นธงอันนี้ธงผืนนี้นะครับอ่าชาวบ้านเป็นคนทอขึ้นมานะครับ ผมอ่าเป็นตัวแทนของแต่ละตำบลนะครับ ที่ทอขึ้นมากันนะครับผม
爱的形状，啦啦啦啦啦，你蓝色衬衫帅得疯狂，啦啦啦啦啦，每天不一样，是爱的形状。
เอาละครับวันนี้ผมก็ได้อยู่กับอ่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับรณชัยจิตวิเศษนะครับ และท่านนายอำเภอนครไทย ท่านนิสิตสวัสดิเทพนะครับ ผม ก็วันนี้ขออนุญาตนะครับอ่าท่านรู้สึกไงครับ ที่ได้มาร่วมงานประเพณีปักธงชัยของชาวอำเภอนครไทยครับ
ครับก็เอ่อมีสองเรื่องนะครับที่เกิดความรู้สึกนะครับ อันหนึ่งก็คือเราได้มาเรียกว่าเอ่อสักการะแล้วก็มาย้อนรอยรวมถึงได้รำลึกถึงเอ่อเส้นทางกับพื้นที่ที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยนะครับพระองค์ท่านได้ขึ้นมาปักธงชัยนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ได้ ขับไล่ อริศัตรูอริราชศัตรูออกจากพื้นที่นะครับ เราก็รู้สึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทำให้เกิดแผ่นดินไทย เกิดประเทศไทยเป็นองค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนะครับ แล้วก็ทำให้มีแผ่นดินสำหรับคนไทยในวันนี้ อันนี้เป็นความรู้สึกที่รู้สึกเรารู้สึกความจงรักภักดี แล้วก็รู้สึกในพระสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ส่วนอันที่สองเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกประทับใจที่ สภาพบรรยากาศ สภาพภูมิประเทศ แล้วก็อากาศนะครับของ เขาช้างล้วงนี้นะครับ ที่เราเดินขึ้นมากันเนี่ย สภาพอากาศก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นอากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้เป็นจำนวนหลักหลายพันคน ทุกคนเนี่ยมาด้วยจิตใจเบิกบานนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นด้วย ความมุ่งมั่นนะครับ ก็ ก็เรียกว่าได้ทั้งความเบิกบาน ได้ทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับ เราได้ออกกำลังกายนะครับ เพราะฉะนั้น กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมว่า มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทั้งพี่น้องเรานะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่น่าจะเผยแพร่ไปให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้รับรู้ แล้วก็ ยังทำให้เรียกว่า ลูกหลานเราเนี่ยนะครับ ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทย จะได้มีความรักชาติรักแผ่นดิน แล้วก็เทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
อ่าแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับอยากให้เชิญชวนนะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้รู้จักกับประเพณีหน่อยให้เชิญชวนเข้ามาเที่ยวใน บ้านเรา
ครับก็ สำหรับงานประเพณีปักธงชัยนะครับของอำเภอนครไทยเนี่ยเราก็จัด สืบเนื่องต่อเนื่องกันมานานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับเอ่อทีนี้ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับก็ขอให้ได้มาเที่ยวชมนะครับเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดินแดนประวัติศาสตร์แห่งนี้ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านได้กรุณากล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง ประชาชนนอกจากนักนครไทยแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไปก็ขอเชิญชวนได้มาเที่ยวเมืองนครไทยครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายอำเภอนครไทยนะครับผมต้องขอบคุณนะครับ
ครับครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับทีมงานบ่มีไกด์รู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้ขึ้นมาจุดสุดยอดของอ่า
เออถ่ายถ่ายกล้องหน้ากับปู่มั่งให้ย่าดูดิ
เขาช้างล้วงแล้ว รู้สึกเป็นไงบ้างครับ สนุกครับ เมาครับเมาเมา เอาแล้วนะครับ ก็วันนี้นะเป็น
ดีๆนะงามนะ
อี พี ที่เรามาท่องเที่ยวงานประเพณีปักธงชัยนะครับอของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมตอนนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คือประเพณีขึ้นเขาปักธงชัยนะครับ
เท้า
แล้วก็ตอนนี้นะครับ พวกเราทีมงานบ่มีไกด์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ช่องบ่มีไกด์กูไปเอง ให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกดตรงนี้นะครับ อ่ะพวกเราโบกมือหน่อย บ๊ายบายครับ
โบกมือโบกมือโบกมือ
นี้ทีมนี้จบแล้ว
โบกมือ โบกมือ
Yeah, yeah.